ได้เวลาเข้าครัวเป็นคนดังอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ค่ำมาแลงมาก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เข้าครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าล่ะเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นคนดังอีกแล้วเนาะจ้า ค่ำมาแลงมาเราก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้ะ มื้อนี้จะเฮ็ดลาบปลาดุกเด้อจ้า เราก็จะมาเอาหัวข่าเนาะจ้านี่ มันมีอยู่ เอาจักหัวก็ได้เนาะจ้ะ นี่นี่นี่หน่อมัน บัดทีนี้ก็มาเอาตะไคร้จักสองหัวเนาะจ้ะ ข่าเราก็ได้แล้วจ้ะ หัวหนึ่งนี่ล่ะ ขุดยากเนาะจ้ะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะ ได้มาแล้วเราก็มาหั่นเนาะจ้า ก็มีข่า มีตะไคร้ มีต้นหอม แล้วก็มีใบมะกรูดนะจ้า หั่นไว้แบบนี้เลยจ้า ถ่านหุงแล้วเราก็เอาปลามาย่างเนาะจ้ะ ย่างให้มันแห้งแห้งเนาะจ้า ให้มันสุกสุกเนาะจ้ะ ไผที่ย่างบ่สุกคักปานใดก็ได้เด้อจ้า ค่อยเอาไปคั่วเอาก็ได้จ้ะ รอให้ปลาสุกก่อนนะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็ปรุงรสกันเลยเนาะจ้ะ ใส่ชูรสเนาะจ้ะนี่ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อจ้า อย่าฟ้าวใส่หลาย ใส่ปลาแดกจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะจ้า แล้วก็ใส่บักพริกขั่วเนาะจ้า ตามเรามักเลยจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลายจ้า บีบบักนาวลงไปเนาะจ้ะ บางคนก็สิใส่บักม่วงเนาะจ้ะ ถ้ามันมี ใส่บักม่วงหรือใส่บักกอกก็ได้เนาะจ้ะ บางคนเนาะจ้ะ คนให้เข้ากันเนาะจ้า ใส่ต้นหอม ใส่ที่เราเตรียมเครื่องไว้เนาะจ้ะ อืมจ้ะ ใส่แล้วคนให้เข้ากันเลยเด้อจ้า เสร็จแล้วเนาะจ้า ไปกินกันเลยจ้า แซ่บแซ่บนำกันจ้ะ สำหรับไผที่ย้านปลาเราบ่สุกเนาะจ้า สามารถนำไปคั่วอีกเนาะจ้ะ ไปคั่วไฟอ่อนอ่อนอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ แต่อันนี้จ๋าว่ามันสุกแล้วก็เลยบ่ไปคั่วเนาะจ้า แซ่บแซ่บจ้า